การสวดมนต์ก่อนนอน อ่า เอาเป็นว่าก่อนนอนเนี่ยต้องสวดมนต์หรือเปล่า <laughs> เพราะเราเราตั้งตั้งคำถามมาแล้วต้องสวดมนต์ก่อนนอนตกลงแล้วพระเจ้าให้สวดมนต์ก่อนนอนหรือเปล่า นะ อ่า ก่อนนอนพระศาสดาให้ทำอะไร นะ พระเจ้าบอกว่าการมีสติเวลานอน นะไปดูพระสูตร อานนท์ เมื่อภิกษุนั้นอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้จิตน้อมไปเพื่อการนอนเธอก็นอนด้วยการตั้งใจว่าบาปอกุศลธรรมทั้งหลายกล่าวคืออภิชฌาและโทมนัส จักไม่ไหลไปตามเราผู้นอนอยู่ด้วยการอย่างนี้ ในกรณีอย่างนี้นี้ภิกษุนั้นชื่อว่าเป็นผู้มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมในกรณีแห่งการนอนนั้น เพราะฉะนั้นก่อนนอนต้องตั้งสติ อย่าไปคิดอกุศล อย่าให้ความพอใจไม่พอใจไหลไปกับจิตของเรา นะ อยู่กับกายของเรามีจิตรู้ลมหายใจเข้าออกแค่นี้พอแล้ว นะ นั้นสาธยายธรรมการสวดมนต์เรียกอะไรเรียกสาธยายธรรมภาษาบาลีใช้คำว่าสัจชายะ สัจชายะจะทำเมื่อไร เมื่อไรก็ได้ที่มีความพร้อม จะก่อนนอนตื่นนอนตอนเช้าตอนเย็นกลางวันเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองได้หมด นะแล้วแต่เราสะดวก และทีนี้หลักของการสัจชายะทำอย่างไร อันที่หนึ่ง ต้องสาธยายหรือสวดคำพระศาสดา อันที่สองต้องเข้าใจ อันที่สามต้องเกิดปิติ เกิดความสุขและจิตตั้งมั่น นี่คือห้าอาการของการสัจชายะคือการสาธยายที่เป็นไปเพื่อวิมุตติ นะ นั้นพระเจ้าบัญญัติไว้หมดแล้ว นั้นเวลาเราสวดมนต์อันดับแรกเราก็ผิดแล้วคือทำไมรู้ไหม รู้ไหมทำไมว่าผิดข้อแรกเพราะอะไร ตอบได้ไหม เพราะไม่ใช่คำพระพุทธเจ้า เคยเช็คไหมว่าที่สวดกันอยู่เนี่ยเป็นคำศาสดาหรือเปล่า เคยไหม ไม่เคยเช็คเลยใช่ไหมไม่เคยเช็คเลย ต้องสวดคำพระศาสดา นี่คือคำศาสดาทั้งหมด หนังสืออาตมาที่ทำเนี่ยนะทั้งหมดเป็นคำพระศาสดาทั้งสิ้น นะ คำสอนอาจารย์คึกฤทธิ์ไม่มีคำสอนภิกษุทั้งหลายต้องไม่มีนะมีแต่คำสอนศาสดาเท่านั้น นะ เพราะนั้นหนังสือทั้งหมดที่อาตมาทำมาเนี่ยใช้เป็นหนังสือสวดมนต์ได้หมดนะโยมเพราะมันคือคำศาสดาของเราเอง นะ ท่องอย่างน้องน้องน้ำวุ้นเนี่ยพระพุทธเจ้าสวดอะไรโยมพระพุทธเจ้าสวดอะไร เวลาพระเจ้าสวดโยมสวดมนต์กันเนี่ยโยมสวดบทอะไร และศาสดาตัวเองสวดอะไร พระเจ้าสวดกฎอิทัปปัจจยตา สวดปฏิจจสุบาทวงรอบเกิดวงรอบดับที่น้องน้ำวุ้นสวดน่ะ นะนี่กฎอิทัปปัจจยตาสี่บรรทัดเองโยมนี่ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปศาสดาสวดตรงนี้ และศาสดาสวดปฏิจจะวงรอบเกิด คือเหตุเกิดขึ้นของความตายเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณสวดตรงนี้ปฏิจจะ พระองค์ตรัสรู้ตรงนี้พระองค์สวดตรงนี้เลย นะมีภิกษุมาแอบฟังพระเจ้าจะบอกทรงจำไว้นะเล่าเรียนทรงจำไว้ทำปริยานี้เป็นประโยชน์ สวดปฏิจจวงรอบการดับคือตัวนี้ วิธีดับไปของความตาย ศาสดาโยมสวดตรงนี้แล้วโยมจะไปสวดอะไรสวดตามศาสดา พระเจ้าบอกภัททลิเธอเป็นโสดาสกิทาคานาคาบ้างไหมบอกยังไม่ได้เป็นเธอรู้ไหมพระอริยบุอริยบุคคลทั้งหลายเนี่ยแม้ตถาคตจะก้าวเท้าลงไปในหล่มโคลนเขาก็จะก้าวตามอย่างไม่มีข้อสงสัยเขาไม่เชื่อว่าพระพุทธเจ้าก้าวผิดถ้าพระพุทธเจ้านำพาทำอะไรเขาจะทำตามทั้งหมด นี่อริยบุคคลใช่ไหม นั้นง่ายๆโยมสวดตรงนี้ปฏิจจะ วงรอบเกิดวงรอบดับ ทำมาให้หมดแล้ว หนังสือทั้งหมดของอาตมาเนี่ยอยู่ในแผ่นโปรแกรมแผ่นนี้ พร้อมกับบาลีสามรัฐนะ ที่เป็นทั้งภาษาบาลีและภาษาไทยพร้อมโปรแกรมในการสแกนอย่างที่เอาโสมาสแกนให้เราดูวินาทีเดียวใช้ในคอมพิวเตอร์ไลฟ์แจกกันได้นะ ตามสบาย นะข้อมูลหลักฐานที่เก่าที่สุดในโลกนะหรือใครมีมือถือก็โหลดลงได้นะในอุปกรณ์พวกนี้ทั้งหมดนะโยมอยู่ทั่วโลกก็สามารถมีคำสอนพุทธเจ้าอยู่ในมือได้นะและตรวจค้นได้ทั้งหมด นะ